ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ค่ะ วันนี้ของเข้าใหม่ค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอนะคะ ค่ะ ผ้าห้าตะกอหลุดจำนำค่ะ ค่ะ ลายสวยมากค่ะ เป็นลายพญานาคนะคะ ค่ะ ถ้าผ้าหลุดจำนำนี้ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ย่อมเยานะคะ ราคาพอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ หมายเลขยี่สิบค่ะ ค่ะ เป็นลายนี่ค่ะ เป็นลายขอนไอลายพญานาคนะคะ ค่ะ ยี่สิบห้าตะกอค่ะ ยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ยี่สิบห้าตะกอค่ะ เป็นผ้ายกขีดลายพริกไทยค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางนะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะ เนื้อผ้าหนามากเลยค่ะ เป็นลายพญานาคค่ะ ค่ะ พญานาคหันหน้าใส่กันนะคะ ค่ะ สนใจโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ยกขีดเม็ดพริกไทยนะคะ ค่ะ ยี่สิบห้า ไอ้ผ้าห้าตะกอค่ะ เที่ยวนี้ค่ะ คุณแม่ได้ผ้าหลุดจำนำผ้าห้าตะกอมานะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ เลิศหรูดูเด่นใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ เป็นลายยกขีดเม็ด อันนี้เม็ดมะยมค่ะ ค่ะ ลายขออุ้มทรัพย์ค่ะ พญานาคอุ้มทรัพย์นะคะ
ขายสุนัขใหม่แม่เอาบ่
สองพันสองร้อย บาทค่ะ มีอะไรก็พูดไปแม่แม่ไลฟ์สดอยู่แม่พูดไม่ได้ค่ะ บอกแค่นี้แหละ บอกว่าแม่ไลฟ์สดเห็นเห็นอยู่
ยี่สิบ
ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะ
นี่คือเขานี่ยังอยู่ถึงอยู่ถึง
อันนี้ก็สวยนะคะ สีค่ะ เป็นสีค่ะ เรียกว่า สีส้มสีอิฐค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ อันนี้ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ ลายค่ะ ลายกระทงนะคะ สวยงามมากค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็เป็นค่ะ ช้างน้อยค่ะ
เดี๋ยวแต่
ค่ะราคาอยู่ที่สอง สองพันสองร้อยบาทนะคะ ค่ะสีเหลืองค่ะสีเหลืองอิฐค่ะ สองพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ สองพันสองร้อยบาทค่ะเป็นสีอิฐนะคะ ค่ะยกหินห้าตะกอลายลูกแก้วค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันสองร้อยบาทนะคะ ค่ะ สองพันสองร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็สีค่ะเรียกว่าสีม่วงชมพูนะคะอันนี้ก็ห้าตะกอค่ะเป็นผ้าห้าตะกอวันนี้ค่ะ สองพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะลายแหค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันสองร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าห้าตะกอค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะผ้าห้าตะกอนะคะ อันนี้ลายแหค่ะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะ อ่า สองพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะผ้าหลุดจำนำนะคะ สองพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ สองพันสองร้อยบาทนะคะ
แต่เก่าขนาดบ่เห็นบ่ได้แต่เราเรื่องสมองผมก็คือแบบ อืม ก็บอกให้เรื่องว่า อยู่เรื่องใจกัน ยังบอกกูยังบอก
ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายเขาเรียกว่าลายกุหลาบพันปีค่ะ
ว่าเรา
นี่ก็สีอิฐนะคะ
ยังก็เป็น
ค่ะลายลูกแก้วค่ะยกขีดลายลูกแก้วนะคะเป็นสีอิฐค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าค่ะเป็นลายอันนี้ค่ะลาย ลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเป็นผ้าห้าตะกอค่ะลายลูกแก้วค่ะ สองพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็น ค่ะลายกุหลาบพันปีค่ะ สีอิฐนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะใส่ออกบุญออกงานค่ะราคานี้มีอยู่ที่ผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะห้าตะกอนะคะแต่อันนี้ก็คุณแม่เคยขายก็ ไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำก็ สองพันเจ็ดร้อย คุณแม่เคยขายนี่ สองพันสองร้อย นะคะ ค่ะที่เราคุยกันถ้าเอาไปจำนำนี่ค่ะมันจะเขาไม่ตั้งราคาสูงให้นะกลัวไม่มีเงินไถ่ถอนค่ะถ้าไม่มีเงินไถ่ถอนเขาก็หลุดจำแล้วค่ะเขาก็ออกมาขายแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็ช่องทางน้ำไหลค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะเป็นลายค่ะยกขีดเม็ดพริกไทยนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ สองพันส สองพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะลายยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะห้าตะกอค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะนี่มีหน้านางด้วยใช่ไหมเนี่ยคุณแม่ไม่ได้ดูนะ คุณแม่จะไม่ได้ดูผ้าค่ะ ถ้าผ้าหลุดจำนำนี่ค่ะ เขาจะโทรหาคุณแม่แล้วก็คุณแม่ก็ยกเซตมาเลยค่ะ ค่ะยกเซตมาค่ะ ไม่ไม่ได้อันนี้นะคะ ค่ะ คุณแม่จะไม่ไม่ได้เลือกค่ะ ค่ะยกเซตมาค่ะ คือว่าเหมามาเลยค่ะ ค่ะ แต่ว่าราคานี้จะอยู่ที่ผ้าหลุดจำนำค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันสองร้อยบาทค่ะ
เออฟังเบิดเด้อเนาะมันบ่แค่ไปวัดนำเห็นบ่
อันนี้ก็อยู่ที่ราคาเป็นบายสีปากชามนะคะลายนี้ค่ะ
วัดสองวัดเลย ที่นั่นอีก
ค่ะบายสีลายบายสีปากชามค่ะ อยู่ที่สองพันสองร้อยบาทนะคะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ หนานิ่มแน่นนะคะ
โลครึ่งวันยังหมดเป็น
เดี๋ยวคุณแม่ติดหมายเลขใหม่ก่อนค่ะ
เขาไปวัดสองกิโล มันหลาย ที่ออกมามาว่านี่
ค่ะนี่ค่ะ สองพันสองร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ สองพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นสีค่ะ พื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะลายบายสีปากชามค่ะ สวยมากค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ สองพันสองร้อยบาทค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะเป็นผ้าห้าตะกอค่ะ ผ้าห้าตะกอตูนตระกูลห้าตะกอเนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ สองพันเจ็ด สองพันแปด นะคะ อยู่นี้เป็นผ้าหลุดจำนำอยู่ที่ สองพันห้า ไอ้ สองพันสอง ค่ะ
เรื่องเหลือ
ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ
มันต้องหายตั้งบัว
ค่ะนี่ก็สวยนะคะ ราคา สองพันสองร้อย บาทนะคะ เป็นลายนี้ค่ะเขาเรียกว่า อันนี้ขอค่ะ ขอศิลามณีขอท้องโตค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ เป็นลายค่ะ ลายขอท้องโตนะคะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ
สวยงามมันตัวอ่อน อยู่เกียงเขียวหวาน
ค่ะผืนผ้าเป็นสีค่ะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ ค่ะ เป็นหลุดจำนำนี่ค่ะ ไม่ได้เลือกนะคะ อันนี้มีชายคุยหน้านางด้วยค่ะ อ่าแล้วแต่จะมีมานะคะ เพราะว่าผ้าปนกันค่ะ อันนี้ลายค่ะ ลาย เขาเรียกว่าลายร้อยดาวค่ะ ผืนผ้าอยู่เป็นสีม่วงนะคะ ค่ะ เป็นชายคุยหน้านางนะคะ ผืนนี้ค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ลายค่ะ เขาเรียกว่าลาย ค่ะ ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อยนะคะ ปกติถ้าไม่ใช่หลุดจำนำราคานี้จะไม่ได้นะคะ อันนี้ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ชายคุยหน้านางผืนนี้ค่ะ มันจะปนกันอยู่นะคะ ผ้าปนกันค่ะ เพราะว่า บางทีก็หลายเจ้าเขาก็คัดใส่กันค่ะ แล้วแต่เพราะว่าทางทางร้านเขาจะคัดใส่กันนะคะ ค่ะ ลงไหนที่หลุดจำนำเขาจะคัดใส่กันค่ะ อันนี้ชายคุยค่ะ มีหน้านางด้วยค่ะ อันนี้ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย นะคะ นี่ก็หน้านางค่ะ อ่า มันจะติดหน้านางด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ สองพันสองร้อย บาท ราคานี้ถูกมากเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำราคานี้จะไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นลายดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ อันนี้ค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ เป็นลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ ผ้าลายลูกแก้วลายดอกมะเขือนะคะ ค่ะ หน้านางค่ะ ค่ะ ติดหน้านางด้วยค่ะ ผ้าพวกนี้ไม่ได้เลือกค่ะ เราต้องเอาหมดนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ มียี่สิบผืนเราก็รับหมดยี่สิบผืน ค่ะ เป็นยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ ลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นดอกมะเขือปากกาต๊อปนะคะ ผืนนี้อยู่ที่ อุ้ยสวยมากค่ะ ผ้าหลุดจำนำที่นี่มีแต่สวยๆเลยค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ผ้าหลุดจำนำของคุณแม่มีสองชุดนะคะ อีกชุดหนึ่งก็เป็นราคาหนึ่งอีกค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะไลฟ์พรุ่งนี้ค่ะ ตัวชุดหนึ่งนะคะ ค่ะ คุณแม่ได้มาสองชุดค่ะ มันจะเป็นสองราคาค่ะ อันนี้ลายค่ะ ลาย ค่ะ ลายนาคีนะคะ นี่ก็หน้านางค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ ห้าตะกอค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ห้าตะกอนะคะ ค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางนะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นลายค่ะเขาเรียกว่าลายนาคีค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะลายนาคีนะคะ
ตัวมาตลอดเลย
ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลค่ะหนึ่งพันไอ้สองพันสองร้อยบาทนะคะ ค่ะช่องทางน้ำไหลก็หน้านางเหมือนกันค่ะมีหน้านางนะคะ ค่ะพื้นผ้าออกโทนสีเม็ดมะขามแดงเม็ดมะขามนะคะแดงคลั่งนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ถ่ายคลิปอยู่หน้านี้ค่ะแดด แดดร่มลมตกค่ะอยู่หน้าบ้านค่ะแต่ว่ามันก็จะจะแสงเข้านิดหนึ่งนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะช่องทางน้ำไหลค่ะ
โอ้ยทำเขมิ้น ว่าไม่ได้ปูตินมากเลยค่ะทำไมปูตินเลย ปูติน
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะช่องทางน้ำไหลนะคะ
เจ็ดตัว ปูตินนี่มันก็เรากันนับท้องโบกกระถา
อันนี้ก็สวยค่ะลายค่ะเขาเรียกว่าขอดอกขอชบาค่ะล็อกชบานะคะขอล็อกชบาค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะขอล็อกชบาค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะเป็นล็อกชบาค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าขอล็อกชบาค่ะ ค่ะยกขีดลายเม็ดมะยมค่ะ ค่ะยกขีดล็อกชะยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ นี่ก็ลายค่ะเรียกว่ามังกรไอลายพญานาคค่ะพญานาคเกี้ยวนะคะ อันนี้ก็ สองพันสองร้อย บาทนะคะเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะพญานาคเกี้ยวค่ะหน้านางค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคานี้นี่ถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำราคานี้จะได้นะคะ พวกพญานาคนี่ก็ขาย สามพัน กว่านะ ค่ะนี่ก็สวยไม่ส่างค่ะสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นค่ะขอค่ะเขาเรียกว่า พญานาคเกี้ยวค่ะ ค่ะสวยมากค่ะผืนผ้าออกโทนสี ออกโทนสีม่วงม่วงอมชมพูนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นพญานาคเกี้ยวค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะเป็นลายร้อยดาวยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ อันนี้ยกขีดเม็ด ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ อ่ะคุณแม่ไม่เคยได้ดูผ้านะคะเพราะว่าเป็นผ้าเขาจัดไว้เลยค่ะ ค่ะคุณแม่ยกก็คือยกมาเลยค่ะไม่รู้ว่าลายไหนเป็นลายไหนเขาไม่ให้เลือกค่ะ ค่ะนี่ค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ร้อยดาวยอดฮิตติดอันดับมาตลอดค่ะลายร้อยดาวนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะลายร้อยดาวค่ะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะ สวยมากค่ะลายร้อยดาวนะคะเบอร์กะเบอร์หกนะคะ ค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ อันนี้ก็ ค่ะนี่ก็ลายเรือหงส์นะคะเรือหงส์ค่ะสวยค่ะเรือหงส์พระที่นั่งนะคะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะเป็นผ้าห้าตะกอค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะนี่ก็คือคำว่าลายเรือหงส์ค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะลายเรือหงส์นะคะ ค่ะหน้านางค่ะนี่ก็ สองพันสองร้อย นะคะมีแต่สวยๆนะคะผ้าหน้านางวันนี้นะคะ ค่ะสวยมากเลยค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะเป็นลายเรือหงส์ค่ะลายเรือหงส์พระที่นั่งค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่เด่นชัดภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเป็นผ้าห้าตะกอค่ะผ้ายกขีดห้าตะกอนะคะพวกนี้ค่ะ ค่ะถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำจะไม่ได้ราคานี้นะคะ ค่ะคุณแม่เหมามาหมดเลยค่ะมีเท่าไหร่คุณแม่ก็เอาหมดค่ะ ค่ะนี่ก็ลายสวยค่ะมีขอมีขั้นนะคะ นี่ก็หน้านางค่ะ รหัสสี่ค่ะเป็นหมีขั้นนะคะยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะเนื้อผ้าดีค่ะหนานิ่มแน่นค่ะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะ สองพันสองร้อย บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็หน้านางค่ะนี่ก็ลายขอค่ะเขาเรียกว่าขอศิลามณีขอท่องโตนะคะ ค่ะรหัสสามค่ะ ค่ะชายคุยมีชายคุยด้วยค่ะมันจะปนกันค่ะผ้าพวกนี้ค่ะคุณแม่ไม่ได้เลือกค่ะผ้าปนกันนะคะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะหน้านางค่ะขอท่องโตค่ะ ขอศิลามณีค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะอาจจะแสงเข้านิดหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณแม่ถ่ายคลิปค่ะเวลา ตอนแดดร่มลมตกค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เป็น ค่ะห้าตะกอค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะผ้าห้าตะกอนะคะลายร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะยกขิดเม็ดพริกไทยค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นผ้าห้าตะกอค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะสองพัน ค่ะสองพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะเป็นยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็สวยดูดีดูเด่นนะคะนี่ก็ร้อยดาวยอดที่ติดอันดับนะคะหน้านางค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทเป็นผ้าห้าตะกอค่ะทั้งชุดนะคะคุณแม่จะรับมาห้าตะกอทั้งชุดค่ะ ค่ะร้อยดาวค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเจิดจรัสอยู่บนฟ้ามาแจ่มจ้าในลายผ้าไหมนะคะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะเป็นผ้าหน้านางห้าตะกอค่ะค่ะลายร้อยดาวค่ะ ค่ะยอดที่ติดอันดับมาตลอดค่ะ ค่ะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะมันจะแสงเข้านิดหนึ่งนะคะ ค่ะแสงจะเข้าคุณแม่หน่อยนะคะ ค่ะรหัสหนึ่งค่ะตัวนี้รหัสหนึ่งนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะอันนี้หมายเลขหนึ่งนะคะรหัสหนึ่งค่ะเป็นผ้าห้าตะกอนะคะ ค่ะสองพันสองร้อยบาทค่ะ ค่ะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติพี่น้องแล้วก็ไปเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆสนิทมิตรแท้ของเราก็ได้นะคะ ค่ะผ้าห้าตะกอสวยงามมากค่ะค่ะสองพันสองร้อยบาทค่ะราคานี้เป็นราคาที่ ถูกมากค่ะห้าตะกอถูกมากค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ